มาเด็กๆมาเดี๋ยวยายพากินข้าวนี่ นะ แม่พวกมึงตายแล้ว นะลูกอ่ะ กินจะได้โตนะลูกนะ ต้องรู้จักกินข้าวลูก นี่จะสองตัวนี้เขากินเนี่ยพวกมึงเนี่ยกิน นี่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  นี่แมมแมม เนาะแมวมันไม่หิวเนาะยังไม่หิว ไอตัวไหนหิวก็ กิน นี่ลูกอ่ะแมมแมมนี่อ่ะแมมแมม แมมแมมลูกแมมแมม อ่ะ อือหือ อันนี้ลูกอ่ะนี่ นี่นี่แมมแมม นี่ ไม่นึกอยาก นะ ตัวไหนกินก็รอดอะนะ แล้วลูกอ่ะ นะ ต้องรู้จักกินสิลูก เนี่ย เนื้อไก่ทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยแมมแมม หนูไม่หิว หนูยังไม่หิวลูก เนี่ยยายพากิน แม่มึงยายฝังไปแล้วเนี่ย กินเป็นก็รอดแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาลูกอ่ะแม่มแม่มแม่ม นี่ แม่มแม่มลูกแม่มแม่ม เอาลูกแม่มแม่ม นี่ กินลูกกิน เนี่ยอย่าพยายามให้พวกมึงกินเนี่ยนะจะได้โตลูกจะได้โต นะไม่มีนมกินแล้วนะลูก